ตอนนี้พี่สาวไบร์ทแล้วก็หลานน่ะอยู่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะก็เลยแบบไปเยี่ยมหลาน
อ่า
อ่าเป็นหลักจริงๆอันนั้นเป็นหลักเรื่องท่องเที่ยวนี่เป็นเรื่องรองค่ะรวมถึงเรื่องอื่นด้วยนะคะเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องรองนะคะ
จริงๆมันมีพิเศษมากกว่านั้นไหมคะนอกจากท่องเที่ยวอย่างที่เราบอกเพราะเป็นทริปพิเศษ
ต้องไม่ถามพี่โตนะ <laughs> พี่ไบร์ทว่า ต้องไม่ถามพี่โต
ไปมากี่วันนะคะ เพราะว่านานๆทีจะได้เห็นไปเที่ยวไกลๆแบบ
สิบวันค่ะสิบวันก็อยู่ครึ่งครึ่งเลยก็คืออยู่กับหลานเยอะหน่อยครึ่งนึงแล้วก็อีก สามสี่ วันเราก็อาจมีเวลาส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยค่ะเข้ามาในปารีส
ลงภาพหวานๆไม่พอแต่แคปชั่นที่คุณโตเขียนน้องปารีส
ค่ะ
เออน้องปารีส
สองพันยี่สิบสี่ทำเอาคนแตกตื่นทั้งโซเชียลเลย ต้องขยายความแล้วน้องไบรท์
<laughs> ขยายความว่าอะไรดีคะ
มันคือยังไงคนเขาคิดไปไกลมากแล้ว
ถาม ถามพี่โตดีไหมไปถามพี่โตดีไหม
พี่โตยังไม่เจอแล้วต้องน้องไบรท์ต้องเป็นตัวแทนให้พี่แล้วล่ะ
ยังไม่เจอพี่โตเลย
วันนี้พี่โตก็ไปหาดใหญ่ซะด้วยเราก็บอกอยู่ว่าเนี่ยวันนี้ต้องมีนักข่าวมารอแน่เลยถามเรื่องน้องปารีส
ใช่ยังไง
อ่า
ค่ะ
คือคือมันเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นการพูดลอยๆหรือมันเกิดขึ้นแล้วยังไงคะ
ค่ะ อะไรเกิดขึ้นแล้วนะคะ
มีข่าวดีแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้
อ่าก็ ต้องตอบว่าอะไรดีคะ
ไม่ต้องตอบแล้วจ้ะ
ตอนนี้มันกี่วันผ่านไปแล้ว
หลายวันแล้วหลายวัน
อะไรนะคะ ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอลุ้นอยู่ค่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอลุ้นอยู่รอลุ้นอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ยังทำงานกันตามปกตินะคะ
แสดงว่า เรื่องของข่าวดีเนี่ยใกล้เข้างวดมาเต็มที่แล้วล่ะ
คือ เอ่อก็แต่งงานกันใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อ มีครอบครัวใช่ไหมคะ
แล้วต้องมีลูก
<laughs> อ่า
อันนี้เป็นเพราะว่าน้องไบร์ทถือเคล็ดอะไรยังไงอยู่หรือเปล่าแบบว่าเอออาจจะยังไม่ได้แบบว่าเออ confirm แบบจริงจังให้เราได้รู้กันอะไรแบบนี้ค่ะ
คือเดี๋ยวนะคะตอนแรกก่อนอื่นเลยเนี่ยไว้ต้องแบบว่าขอบคุณคุณผู้ชมขอบคุณน้องๆนักข่าวแล้วก็พี่ๆนักข่าวด้วยคือทุกคนช่วยกันตั้งชื่อแล้วค่ะตอนนี้น้องระหว่างที่ไว้อยู่ที่นู่นเนี่ยคอมเมนต์จะมีแต่ชื่อเด็กนะคะ
อ่าฮะ
น้องปารีสน้องครัวซองน้องไอเฟลน้องอะไรถ้าเป็นผู้หญิงต้องชื่อปารีสถ้าเป็นผู้ชายชื่อไอเฟลทุกท่านแบบลุ้นกับไว้ยินดีแล้วก็ล่าสุดเหมือนพี่โตบอกว่าจะประกาศข่าวดีใช่ไหมคะเร็วๆนี้
อ่า
coming soon อะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นโปรเจกต์การทำงานของพี่โตนะปีหน้ายังยังยังน่าจะยังไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนี้
อ่า อ่า แต่ไบร์ทยังไม่ตอบคำถามพี่เลยถือว่าเราถือเคล็ดหรือเปล่า
<laughs> ไบอุตส่าห์หลบเลี่ยงไบอุตส่าห์ตอบเลี่ยง
ไม่ได้พี่เป็นพี่น้องแกพี่ต้องจี้สุดอ่าถือเคล็ดหรือเปล่าคะหรือยังไง
พี่ยุทธโดนไบโดนพี่ยุทธจี้ไม่พอมันโดนจี้ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถือเคล็ดหรือว่ายังไงไหมคะลูกหลายคนจะแบบ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนทำมืออย่างนี้ด้วยทำมืออย่างนี้ด้วย
เนี่ยเดี๋ยวคนโฟกัสนะ
เฮ้ยยังยังยังเรียบแบนดีอยู่ค่ะยังเรียบแบนดีอยู่ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็แล้วก็เชียร์ไบมา
อ่าก็คือ
ก็เดี๋ยวรอรอลุ้นค่ะรอลุ้น
เอาง่ายๆตอนนี้ให้แฟนๆรอลุ้นรอเชียร์กันไป
<laughs> ค่ะ
แต่แต่ชื่อน้องปารีสเราชอบ
ไม่ ไปก็
ไปดีกว่าต้องไปเปิดงานแล้วนะ
เราก็เลิกรักอยู่นะเราก็เลิกรักมีพิรุธเนี่ยไปจริงๆมันเป็นข่าวดีนะ
<laughs> เราไปเปิดงาน เราก็อายุเยอะแล้วก็ช่วยกันให้กำลังใจช่วยกันลุ้นไปก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะไปที่ไหนก็มีแต่คนถามเรื่องนี้มีแต่คนแบบให้กำลังใจอยากให้มีน้องไวๆขอบคุณมากเลยนะคะ
เพราะคนก็อยากเห็นแล้วเนาะเขาก็เชียร์มาตลอด
คิดว่าน่าจะเหมือนใครคะ
เอ้า อ่ะก็ตามอะไรที่ดูสิ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณมากนะคะไปแล้วไปแล้ว
พี่พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทขออีกหนึ่งคำถาม
ไปหนึ่งขออีกหนึ่งอ่ะยัง
ขออีกหนึ่งคำถามที่คุณแม่บอกว่าอยากตั้งแต่ชื่อให้ทำด้วยเรารู้สึกยังไงบ้างที่คุณแม่ว่าเป็นอย่างนี้
ค่ะ เออคุณแม่โอก็จะแซวตลอดค่ะคุณแม่อยากอุ้มหลานแล้วคุณแม่อยากมีหลานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็แบบพร้อมจะเป็นผู้ช่วยเลี้ยงคุณแม่บอกค่ะ
อ่ะไปลุ้นกัน
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวพี่ไว้ไปก่อน
ถ่ายรูปก่อนนะไป